ช่วงแรกเลยครับ แต่ก่อนจะไป race กันวันนี้ครับ CAPTAIN TSUBASA ครับ นะ Before Racing ครับ Interview เกม on PS4 นะครับ PS4 เกมนะครับ อันนี้ก็เป็น demo นะครับ ก็ของอ่า Bandai Namco นะครับ Entertainment นะครับ ค่ายนี้ก็ค่ายเดียวกับที่ทำ Project Car เนาะ Project Car นี่ครับ มา CAPTAIN TSUBASA ครับผม ก่อนหน้านี้ผม stream Pro Evolution Soccer สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาลองในเรื่องของความคมของตัวละครในเกม Pro Evolution Soccer เนี่ยอาจจะซับซ้อนหน่อยนะ เพราะ detail ค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเป็นภาพที่มันเป็นแฟลตอย่างเงี้ยนะ ที่ไม่ใช้อ่าเฉดสีเยอะมันจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เฮ้ย กด อาร์ หนึ่ง ครับ อาร์ หนึ่ง หลบครับ อันนี้เป็นโหมดซ้อมนะ โหมดซ้อม เป็น tutorial ครับนะ ผมเคยผ่านไปแล้วล่ะ อ่ะ แล้วเราก็ confirm ต่อไปซ้อมอันที่สองครับ อย่างไรครับ ให้กด อาร์ ทู นะ เอ่อ press อาร์ ทู โอเค อาร์ ทู นะ อาร์ ทู โอ้ <laughs> มันเร้าใจนะ เออ ต่อมา อย่างไร กดวงกลมนะครับ นะ ถ้าถ้าในโทรศัพท์เราจะเห็นจอยผมด้วยนะ ให้ทำอะไรครับ When playing defense นะครับอ่าใน defense นะ ไปแย่งเราเข้าไปแย่งบอลนะครับ โดยกด dash นะ อาร์ วัน อาร์ วัน อยู่ไหน อาร์ วัน นี่นะครับ อาร์ วัน เอ้ย R เออ อาร์ วัน นะ อาร์ วัน อ่ากดแล้วมันจะวิ่งเร็วใช่ไหมแล้วก็ปล่อยนะ กด อาร์ วัน อย่างเดียวเลยเหรอ นะ เฮ้ยกากบาท อาร์ วัน อ๋อ อาร์ วัน dash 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 วิ่งเข้าพุ่งนะ วิ่งเข้าพุ่งนะ <laughs> มันพุ่งอย่างนี้ไม่ฟาวเหรอวะ โอเค ไป นะ มัน มัน มันมีสไตล์ของเขานะ สไตล์ของเกม แล้วก็การ์ตูนด้วยนะ เอ่อ ต่อไปยังไง โอ้โห เสียบอย่างนี้เลยเหรอ ดูเหมือนไอ้ ไอ้ ไอ้นักบอลอีกคนนึงมันเหมือน มันเหมือนสลบเลยอะ <laughs> นะ อ่ะ playing defense press O นะครับ press O แล้วก็ อาร์ ทู อาร์ ทู ก็ยิงยิงนะ ที่เรายิงยิงกันนะ อย่างนี้นะน่าจะเห็นนะ ยิงกันนะ ไป R O นะ แล้วก็ อาร์ ทู ครับ เอ่อ อาร์ ทู เอาแล้ว O อ่ะ O ด้วยไหมอ่ะเดี๋ยวลอง O นะ เอามานะ มันมันมันรีได้นะ O หรือ อาร์ ทู ใช่ไหม ได้ทั้งสองอันใช่ไหมอ่ะลองดูก่อนนะเผื่อเล่นจริงแล้ว ชอบ O มากกว่านะ สไลด์เนี่ยอะไรเงี้ย O นะ เฮ้ยแต่มันไม่ให้กดอ่ะ เออได้ได้ กด O ได้นะครับ กด O ได้ เออ O ได้นะ เดี๋ยวผมจะเอียงตัวไปทางนี้นะ จะได้เห็นกันนะ ถ้าเราไม่ขยับกล้องมาอย่างเงี้ยอาจจะแบบขยับกล้องนะครับเอออย่างเงี้ย อ่ะจะได้เห็นกัน เอออย่างนี้ด้วยนะ อ่ะต่อไป ก่อนจะไป racing กันในวันนี้ครับ อ่ากด some player can อันนี้อ่านไปมั่วไปนะครับ อาจจะอ่านผิดไปถูก แล้วก็เล่นกันเลยครับ สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคืออ๋อยิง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 จำได้ละ โอเคกดสี่เหลี่ยม พอถึงตรงเนี้ย ให้ release นะครับปล่อยมัน อุ้ยโคตรแรง ไหม action มันมันมันนะ โอ้โหรับไม่อยู่ครับ ซึบุสะโอเค confirm วงกลมครับ ต่อไปอย่างไรครับ แม่มันมัน อุ้ยพุ่งอย่างนี้เลยเหรอ โอเคมาลองดูครับ ซึบุสะ เอ่อ อาร์ วัน อ๋อ อาร์ วัน อาร์ วัน โอ้โหเฮ้ยมึงฟาวเหอะ นี่ อาร์ วัน อีกโอ้โหหลบโอ้โหสุดยอด อาร์ ทู อุ้ยโอ้ย ยังไงแล้วไปไหนต่อเอากดสี่เหลี่ยม อย่างไรปล่อย โอ้ยเทพจริงๆโอ้โหรับอยู่ไหมครับไม่อยู่ครับโอ้โหตะข่ายขาด โอ้สุดยอดมันนะมัน โอเคนี่แค่ซ้อมยังมันเลยนะมันเป็นเกมที่แบบ ผมเล่นเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะมั้งเล่น demo ลองไปแล้วทีหนึ่ง เออ โอเค basic แล้วโอเค ก็ทีนี้ไปแข่งครับไปแข่งเมื่อกี้หมดซ้อมไปแล้วนะ หมดซ้อมละก็ปุ่มต่างๆมันง่ายดีนะ เออ แต่วันนี้ผมจัดกล้องให้เห็น อ่าคันเหยียบด้วยนะแล้วก็คันเหยียบอะถุงเท้าจะสีไม่เหมือนกันนะเวลาจะเห็นเบรกหรือว่าเห็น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 คันเร่งอ่ะมันก็จะนะคนละสีกันจะดูง่ายๆหน่อยนะ เฮ้ยไม่ซ้อมแล้วไม่ซ้อมแล้วเราเราจะแข่งแล้วเราจะแข่ง อ่ะสักทีนึงนะ อะไรว่า อาร์ วัน อ่ะโอ้โหยอด เราจะแข่งแล้วเราจะแข่งออกออกวงกลมนะ เราโนนะ จากนั้น ไป แข่งสักแมตช์หนึ่งฮะ alright มาครับนุสะ คุสมะ มาครับ โกสุกะ <laughs> ผมเคยดูนะตรงนี้โคตรมันเลย เฮ้ยเขาก็ให้กดโยนนะวงกลมวงกลมวงกลมมีโทเดียวตอนแข่งด้วยนะครับเอาวงกลม โยนมาให้เพื่อนครับเขามาที่คุซุมะอีกทีนึงครับ จ่ายออกอ๋อจ่ายจ่ายส่งเหมือนเฮ้ยมันเหมือนวินนิ่งนะเอาเหมือนวินนิ่งครับสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ไป อ่าจากนั้นยังไงอะ V zone เนี่ย V zone V zone คือตรงนี้นะ <coughs> โอเค V zone นะ อ่า V zone R แอล ทู แอล ทู กด แอล ทู นะ มันก็จะเห็นอย่างเงี้ย เป็นไฟอย่างงี้ใช่ไหม อืม ฮะก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะรู้แค่ว่า อาร์ ทู อ่ะเรียบร้อยละ V zone เฮ้ยยังไง ไม่สิทธิ์กับกระบาด เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะผมปรับพวงมาลัยให้เตี้ยลงก่อนนะมันบังครับ ปรับได้พวงมาลัย ขาตั้งนี้มัน นี่ครับเออแค่นี้ไง เธอเธอ สบายไม่ต้องชะโงกหัวนะครับ อ่ากดกระบาดครับ อย่างไรครับ มันพลังเต็มเปี่ยมหรือยังไงโอ้โหยิงยัดใจ ซุมะ จ่ายมาชุบสะ มุสะอย่างไรอย่างไรโอ้โหยิงบัฟไปหน่อยไหม โอ้ย โอ้ยรับอยู่ครับ อ่ายูยูยูสะยูสะเนี่ยยูเอสะ เฮ้ยเฮ้ยแย่งโอ้โห เฮ้ยมึงสไลด์อย่างนี้ได้เลยเหรอ นี่ต้องพวกวันโรงเรียนประถมใช่ไหม มันโหดเว้ยไป เฮ้ยอย่างไรอย่างไร ให้ถุงสะยิงหน่อยดิสี่เหลี่ยมเอ้าสี่เหลี่ยมไม่ติดเฮ้ยหลบหลบหลบสี่เหลี่ยมสุดเลยดูจะเข้าไหมวะ นี่ไง ฉีกไว้ตะข่ายโอ้โหไม่เข้าเฮ้ย เอาครับอาวันอาวันพุ่งเลย ผมโดนใบแดงไปแล้วไป เฮ้ยจ่ายเพื่อนๆมา ซุปเปอร์โตซุปเปอร์โต แดงแล้ว นี่ไงดูนี่จะจ่อเนี่ยมึงจะเข้าไหมวะ เฮ้ย เออ สโก้ย เอาจบวะ โอ้โห นะพอเข้าก็ demo version เนาะก็ เนี่ยอารมณ์ค้างนะ อารมณ์ค้างทำไงครับ กดเข้าไปซื้อไงครับใน store นะมันก็เป็น เนาะเราก็เข้าไปซื้อได้นะใครอยากดูราคาไหมเดี๋ยวพาไปดูราคาหน่อยนะว่าราคาอย่างไรนะ เอ่อมันนะผมว่ามัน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 อีก moment หนึ่งของฟุตบอลเลยนะ ผมก็จะไปที่ store นะ ดูที่ ที เอส ยู มันเท่าไหร่นะครับตอนนี้อาจจะมีลดก็ได้นะ นะมันผมว่ามันเล่นกับเพื่อนเนี่ยน่าจะมันนะ ที เอส ยู นี่ไงนี่ มันอ๋อมีแบบ นี่ครับ CAPTAIN TSUBASA List of New Champions นะโอ้พันเก้านะครับมีแบบถูกกว่านี้ไหม แปดร้อยสี่สิบเก้านะ มันต่างกันอย่างไรนะ มันมี Character Pass ด้วยนะ นี่มีนี้ ดี แอล ซี ด้วยนะครับ ร้อยก็ร้อยสิบเก้าบาทนะแต่ว่าเราเราต้องซื้อตัวเต็มก่อนนะครับ โอ้นี่ไง Deluxe Edition นะครับ Deluxe Edition นะครับ ก็ตัวเต็มนะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวเต็มเลยเนาะ สามพัน มีทอนนะครับ สามพัน มีทอน รวม ดี แอล ซี ด้วยนะ ผมคิดว่าน่าจะรวมด้วยนะครับ เนาะใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดกันได้นะครับ CAPTAIN TSUBASA นะครับ มันเป็นของบันไดนัมโกะเนาะน่าจะมีแพลตฟอร์มอื่นด้วยนะครับ โอเค ผ่านไปนะครับ ไป race กันต่อครับ